ครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีขึ้น
อืม
ยกแขนได้พ่อบอก เอาพูดด้วย
ยกแขนได้
เออตอนนี้ยกไม่ได้
อืม อืม เป็นมานานไหมครับ เป็นมานานหรือยัง
สามอาทิตย์เนี่ย
สามอาทิตย์
อ๋อ สามอาทิตย์
ต้นคอนี่ปวดคอเดินเดินไปร่ม
อืม
เดินไปข้างนอกเดินเดินเวียนหัวแล้วมันไปว่าน้องชายมันร่ม
พี่ชายผมเอง
อ๋อ อ๋อ พี่ชาย เป็นยังไง เห็นความแตกต่างไหม
ก็ ดีขึ้นดีดีมากปกติที่มาทีแรกที่อยู่บ้านนะนะไม่ยังไม่มาเนี่ยแขนเขายกไม่ได้นะ
อืม
แต่เมื่อวานไปเขาบอกว่ายกได้วันนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
เอา
เดินได้
เดินได้ด้วย
ครับ
จากจากเดินไม่ได้แล้วเดินได้อืมจากที่ยกไม่ได้ก็ยกได้
วันนั้นมาวันศุกร์
นั่นแหละ
เอา
ก็เลยต้องมาเลยต้องมาเลย
ตอนแรกนะคะ เห็นพ่อบอกว่ามือนอนตอนเย็นๆกลับมาจากบ้าน บ้านคนอื่น ขี่จักรยานมาเข้าบ้าน แล้วเวลานอนรู้สึกว่านิ้ว นิ้วกลางออกใช่ไหมพ่อ มันแข็งๆตึงๆ
ข้างข้างนี่
แขนตึงๆ แล้วสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเวียนหัวก็เลยปิดบ้านไปบ้านน้องชายบ้าน บ้านเจ็กเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปล้มอยู่ตรงหน้าบ้าน แล้วก็ตะโกนเรียกให้พาไปโรงพยาบาล เสร็จปุ๊บก็ไปถึงโรงพยาบาลก็มีทางโรงพยาบาลองครักษ์ก็พาไปนครนายก ก็ให้น้ำเกลือสามกระปุกใช่ไหมพ่อ สามกระปุกก็บอกหมอบอกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เลยให้น้ำเกลือ แล้วเสร็จก็พาไปสแกน ก็บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ใช่ไหมพ่อ หงุดหงิดง่าย ใจร้อน ได้อยู่โรงพยาบาลกี่นะกี่วัน สามวัน
คืน คืนนึงสองคืนนี่
อ๋อ สองคืนสามวันค่ะ ก็เลยให้กลับมาพักผ่อนทำกายภาพที่บ้าน แล้วรู้สึกว่าแขนยกไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ หมอก็เลยให้ทำกายภาพบำบัดที่บ้าน ค่อยๆทำ แล้วก็ทำกายภาพที่องครักษ์ด้วยก็นัดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งทุกวันพุธ
อืม
แล้วเวลาเดือนหนึ่งก็ต้องไปที่โรงพยาบาลองครักษ์ แล้วเสร็จแล้วได้ข่าวแบบว่าพี่สะใภ้ที่อยู่บุรีรัมย์เขาจะพาไปหาหมอ เอ๊ะ สามเหลี่ยม บ้านสามเหลี่ยมนะคะ
อ่า
และทางพี่เขยพี่ชายที่อยู่ที่นู่นก็บอกว่าหมอเขาลงมาทางนี้ ทางนี้ดีกว่า ทางนู้นลำบากใช้เวลานาน ประมาณครึ่งวันประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยมาทางนี้ ครั้งแรกพ่อทำก็โอเค ยกมือได้ ครั้งแรกยกไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ดีขึ้น
อืม
ก็มีเวียนหัวบ้างอะไรเงี้ยตามปกติ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าหมอเขาบอกอยู่แล้ว หมอประจำตัวบอกว่าประมาณสักหกเดือน
อืม
ใช่ค่ะ เราก็เลยดีขึ้นก็เลยพามาอีกซ้ำรอบที่สอง ครั้งแรกยกไม่ได้ไม่ได้เลยเมื่อยแบบ
อ่าเป็นยังไงอ่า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 
กระดุกกระดิกไม่ได้อะไรเลย
อ่า
แล้วเขาก็ให้ทำกายภาพ
อ่า
ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็แขนก็ยังยังยกไม่ได้ตอนเป่าเสร็จแล้วก็ที่หมอทำให้ก็ยกขึ้นได้
ลองได้
ตอนแรกยกไม่ได้เลย
อ่า
ค่ะ อันนี้รอบที่สองก็โอเค
อ่า อืมสูงขึ้นหน่อย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไหนพ่อลองยกสิ อืม ได้ ตอนแรกไม่ได้เลย
โอ้
เพราะว่าหมอ้ที่องครักษ์เขาจะทำอะไร
โอ
ช็อตที่แขนนะให้กระตุ้นให้แขนนะมีความรู้สึก
อืม ครับ
ค่ะแล้วพ่อก็มีความรู้สึกอยู่ใช่ไหม
อืม
แต่ก็ยังยกไม่ได้ใช่ไหม อืม ยกไม่ได้ พูดด้วยสิพ่อ เนี่ยเขายกไม่ได้
อ้าว
แต่ตอนนี้ดีขึ้นยกได้
อืมโอ
ค่ะ
้
ขาก็ยกได้ใช่ไหมลองเออ
ครับ โอ้โอ้โอ้ย
ค่อยอืม
โอ้โห
ได้อยู่
<laughs>
ตอนแรกก็ตกใจ โอ้ยกได้โอเคเลย
อืม
ค่ะ
โอ้
<laughs>
ดีใจดีใจด้วยดีใจด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอบที่สามก็จะมาอีกรอบนึง
ขอบคุณครับ
มามาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหายค่ะ
อ่า
ลูกลูกสะใภ้เขาก็เล่าให้แม่ฟังเขาก็บอกว่าเขาดีขึ้นเขาบอกว่าเขาเดินได้เลยนะแม่ว่ะ
อ่า
แล้วเขามาเป่า ตอนแรกเขาเดินไม่ได้อ่ะ
อืม
แขนเขินอะไรของเขาก็ไม่กระดุกกระดิกแต่ตอนนี้ดีขึ้นเลยอ่ะ
เป่าครั้งเดียวอะนะ
ค่ะ